สื่อเพื่อการฝึกซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรของบัณฑิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคเหนือตอนล่าง พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีการที่มีความสำคัญสำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาทุกคน ขอให้บัณฑิตปฏิบัติตามระเบียบการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรอย่างเคร่งครัด และบัณฑิตที่ไม่เข้ารับการฝึกซ้อมจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมพิธีพระราชทานปริญญาบัตรในวันรับจริง ดังนั้นขอให้บัณฑิตทุกท่านทำการศึกษากระบวนการขั้นตอนต่างๆอย่างจริงจัง เพื่อให้เกิดความเชี่ยวชาญควรฝึกซ้อมจังหวะ การเดิน การเข้ารับ การถอย และการถวายความเคารพด้วยความเร็ว 28 คนต่อนาที แต่ยังคงไว้ด้วยท่าทางที่ถูกต้องตามกำหนดการที่สำนักพระราชวังได้กำหนดไว้ โดยมีรายละเอียดการฝึกซ้อมดังนี้ ลักษณะการเดิน ลักษณะการเดินของบัณฑิตเป็นสิ่งแรกที่ควรตระหนักและตั้งใจพึงปฏิบัติ ดังนี้ เดินหน้าตรง ลำตัวตั้งตรง หน้าตั้งตรง ไม่ก้มมองพื้น แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัว เดินไม่แกว่งแขน ก้าวเท้าซ้ายก่อนเสมอ ตามจังหวะ ซ้ายขวาชิด ซ้ายขวาชิด โดยยกขาให้เร็วเท่าจังหวะ และเหยียบกลางจุดอย่างต่อเนื่อง การฝึกซ้อมแบบซ้ายขวาชิด เมื่อเท้าชิดแล้ว เท้าซ้ายพร้อมก้าวต่อไปทันที จะทำให้ก้าวทันจังหวะ ทั้งนี้บัณฑิตควรฝึกซ้อมกับจังหวะของดนตรี จะทำให้มีความเร็วที่พอดี ถูกต้อง สวยงาม ความสำคัญในการฝึกซ้อม บัณฑิตจะต้องให้ความสำคัญต่อการย่ำทันจังหวะ และการเดินเป็นอันดับแรก และเมื่อเดินจนชำนาญ จึงฝึกซ้อมในขั้นตอนต่อไป ลักษณะการถวายความเคารพ บัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่แต่งเครื่องแบบนักศึกษา ให้บัณฑิตคำนับโดยยืนชิดเท้า โค้งลำตัวตั้งแต่เอวขึ้นไป ก้มศีรษะมองปลายเท้าและเงยหน้าอยู่ในท่าตรง สำหรับบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงที่แต่งเครื่องแบบข้าราชการให้ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ข้อควรระวังควรถวายความเคารพให้ถูกต้องแต่กระฉับกระเฉงรวดเร็วแต่ยังคงไว้ด้วยท่าทางที่ถูกต้องเพราะหลังจากการถวายความเคารพแล้วจะต้องก้าวไปรับปริญญาบัตรทันที การรับปริญญาบัตร ในขั้นตอนการรับปริญญาบัตร ใช้วิธียื่นรับแบบตรงๆตามความเหมาะสมของช่วงแขนควรจับปริญญาบัตรด้วยความกระฉับกระเฉงให้ปริญญาบัตรตั้งตรงในแนวเดียวกับลำตัวพร้อมก้าวถอย3ก้าวแบบเฉียง45องศาและทำความเคารพก่อนจะหมุนขวาและเดินลงจากเวที การถือปริญญาบัตรควรถือปริญญาบัตรแบบแนบกับอก แบบถูกต้องขณะเดินลงจากเวที จนกลับไปที่นั่ง ควรถือให้ถูกต้องตลอดระยะเวลาที่อยู่ในหอประชุม เพราะปริญญาบัตรเป็นของที่ได้รับพระราชทานอย่าเดินถือแกว่งไปมาหรือวางในที่ที่ไม่เหมาะสม การซ้อมรวม ลักษณะท่านั่งในแถวที่กำหนดให้นั่งหลังตรงหน้าตรง ควรเฝ้าระวังให้ชุดครุยอยู่ในสภาพเรียบร้อยตราสัญลักษณ์ของชุดครุยทั้งสองข้างอยู่แนวระดับที่เท่ากันและไม่ควรคุยกัน การลุกออกจากแถวและการดูสัญญาณจากอาจารย์การลุกออกจากแถวจะกระทำต่อเมื่อผู้คุมแถวยืนขึ้น ถวายความเคารพต่อองค์ประธาน จากนั้นให้บัณฑิตเดินสไลด์ไปทางด้านซ้ายพร้อมกับออกจากที่นั่งอย่างสงบและรวดเร็ว เมื่อบัณฑิตออกจากแถวให้ต่อท้ายบัณฑิตข้างหน้าเป็นแถวตอนลึกแล้วเดินต่อกันไปด้วยท่าทางปกติไม่แกว่งแขนจนกระทั่งก้าวขึ้นสู่บนเวที โดยบัณฑิตคนแรกจะหยุดจุดแรกบนเวทีเพื่อรอคำกล่าวรายงานให้เสร็จสิ้นก่อน ตำแหน่งสำคัญบนเวที บนเวทีบัณฑิตจะขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรมีการกำหนดจุดสำคัญในการเดินไว้ 16 จุดด้วยกันแต่ละจุดจะมีระยะห่างประมาณ 90 เซนติเมตรและตำแหน่งสำคัญบนเวที คือการเดินเข้ารับณจุดที่ 14 15 16 ให้ถูกต้องรวดเร็วและเป็นจังหวะ จุดที่สำคัญคือจุดที่ 14 เป็นจุดที่บัณฑิตต้องถวายความเคารพ ส่วนจุดที่ 15 คือจุดที่บัณฑิตจะเข้ารับปริญญาบัตร และจุดที่ 16 คือจุดที่ต้องถอยหลังออกมาถวายความเคารพ ก่อนเดินลงจากเวทีในจุดที่ 14 15 และ 16 ควรปฏิบัติด้วยความกระฉับกระเฉง รวดเร็ว แต่ถูกต้อง เพื่อให้บัณฑิตด้านหลังไม่เสียจังหวะ การเข้าจุดเดิน จุดรับ และการถอยหลังเมื่อรับปริญญาบัตรแล้ว บัณฑิตเดินเข้าจุดในจังหวะ ซ้ายขวาชิด ขณะชิดเท้าทั้งสองข้างต้องเหยียบกึ่งกลางจุดทุกจุด และขยับเดินไปยังจุดต่อไปในจังหวะเดิมอย่างต่อเนื่อง บัณฑิตต้องไม่ปล่อยให้จุดข้างหน้าว่าง ถ้าว่างให้บัณฑิตเดินเร็วข้ามจุดที่ว่างนั้น โดยไม่ต้องคำนึงถึงจังหวะ แต่ให้ก้าวทันบัณฑิตคนข้างหน้า และเดินให้ทันจังหวะต่อไป ในการเดินเข้าจุดแต่ละจุด บัณฑิตต้องเหยียบกึ่งกลางจุดทุกจุด และเดินให้พร้อมกัน การเดินไม่ต้องก้มมองจุด ให้มองไปข้างหน้า หน้าตรง ลำตัวตั้งตรง เมื่อบัณฑิตเดินถึงจุดถวายความเคารพ บัณฑิตต้องเข้าจุดพร้อมถวายความเคารพทันที ในจังหวะเดียวกันกับเท้าชิด ทั้งบัณฑิตชายและบัณฑิตหญิงจะใช้วิธีการโค้งคำนับ พร้อมยื่นมือขวาออกจากลำตัว เพื่อรับปริญญาบัตรณจุดรับ แต่ยังต้องใช้จังหวะซ้ายขวาชิด พร้อมรับปริญญาบัตร เมื่อรับแล้วให้ถอยขวาเฉียงออกทันที 45 องศา โดยให้เท้าขวาวาดมาข้างหลังโดยเร็ว 3 ก้าว และหมุนขวาเดินให้ชิดขอบเวที กลับไปยังที่นั่งของตนเองไม่เอี้ยวตัวมองหลัง หน้าตั้งตรงเสมอ จุดขานชื่อ ในจุดตรวจบัณฑิต ให้บัณฑิตหยุดเพื่อขานชื่อตนเองให้เสียงดังฟังชัด ก่อนจะเดินต่อไป ในขณะที่ขานชื่อจะต้องมองหน้าตรง ลำตัวตั้งตรง เดินไม่แกว่งแขน
นายอภิสิทธิ์ พัชรจรัสแสง
นางสาวยาดิสาหรืออ้าย
นายณัฐวุฒิตั้งใจ นายธิติพงษ์งามสง่า นายธนกิจเกตขาว
ว่าที่ร้อยตรีกรนัยกลาศรี
เครื่องแบบปกติขาวของทหาร เครื่องแบบปกติขาวของทหารต้องมีถุงมือสีขาวและกระบี่ กรณีการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรไม่ต้องมีหมวก การปฏิบัติให้จับด้ามกระบี่ด้วยมือซ้าย โดยให้นิ้วหัวแม่มืออยู่บนหัวช้าง ส่วนนิ้วอื่นเรียงติดกัน จับด้ามกระบี่ไว้ ถุงมือวางทาบอยู่ใต้หัวแม่มือ ปลายถุงมือห้อยลงมาทาบกับกงกระบี่ กุมกระบี่ให้ตั้งตรง ตามแนวขาซ้าย ปลายฝักกระบี่จะรดตั้งบนพื้น ใกล้เท้าซ้ายหน้าส้นรองเท้า ข้อศอกซ้ายงอไปทางด้านหลัง ให้ขนานกับลำตัว ทั้งหมดนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง ขอให้บัณฑิตฝึกซ้อมจนเกิดความชำนาญ ให้มีความเป็นระเบียบและพร้อมเพรียงกัน เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวบัณฑิตและวงตระกูล เพราะบัณฑิตทุกคนคือความภาคภูมิใจของพิธีพระราชทานปริญญาบัตรมหาวิทยาลัยราชภัฏ เขตภาคเหนือตอนล่าง